กลายเป็นนักสร้างตำนานคนใหม่ของวงการบันเทิงครับ เพราะตอนนี้ไม่ว่านักร้องหนุ่มโตโน่ ภาคินจะทำอะไรถูกจับตามองไปหมดนะครับผมล่าสุดครับ สร้างตำนานบทใหม่ครั้งกับการหิ้วถุงดำใส่ขยะไปเดินเที่ยว ช่วงกลางคืนกับทีมงานภาพยนตร์เรื่องล่าสุดของเจ้าตัวแถววัดพระมหาธาตุวรมหาวิหารจังหวัดนครศรีธรรมราช โดยระหว่างทางที่เดินไปเนี่ยนอกจากมีแฟนๆมาขอถ่ายรูปแล้วนะครับพี่โตโน่ก็ถือโอกาสทำดีเลย เก็บขยะตามเส้นทางที่เจ้าตัวเดินผ่านรวมระยะทาง 5 กิโลเมตรด้วยกันครับ
เรามาดูกันนะฮะเห็นไหม
ตึดึง อันนี้คืออะไรคะพี่โน่
นี่ก็คือบุหรี่นะครับ
ก้นบุหรี่ค่ะก้นบุหรี่
ก้นบุหรี่เนี่ยเป็นพิษต่อสิ่งแวดล้อมนะครับ ทำให้ดินเนี่ย เสื่อมนะฮะ ดังนั้นเราก็เก็บก่อนเลยแล้วกันนะฮะ
อ้าว น้องที่ได้รองเท้าไปเข้ามาด้วย
อ้าวเหรอครับ
บอกว่าหนูจะเก็บรองเท้าอย่างดีเลยค่ะ
โอเค ป่ะเราก็
เดินตรงไปแล้วก็เลี้ยว
ครับ
ทีละแยกทีละแยก
ดังนั้นก็ ฝากถึง พี่ๆน้องๆ
ชัดเลย
ผู้ชายทุกคนนะครับ ที่ดูดบุหรี่ นอกจากการดูดบุหรี่จะ ทำให้ คนรอบข้าง ได้มลพิษจากเราไปด้วยแล้ว ร่างกายเราก็ไม่ได้ดีแล้ว ก็ต้อง ช่วยกัน รู้จักทิ้งให้เป็นที่ด้วยนะครับเพราะว่าเห็นไหมครับเยอะมากนะฮะก้นบุหรี่
ขอขอบคุณคุณผู้ชมทุกคนนะคะที่ติดตามรายการ Inside News Tonight อย่าลืมกดกระดิ่งและกด subscribe กันด้วยนะคะ เรายังมีคลิปวิดีโออื่น ๆ อีกมากมายค่ะ และถ้าหากคุณผู้ชมนะคะไม่อยากพลาดการรับชมแบบสด ๆ สามารถติดตามได้ที่ Facebook Fanpage True Insight เข้าไปกดติดตามได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยค่ะ